อ่ะก็ต้องกราบสวัสดีนะเพื่อนๆทางช่อง Coins Channel นะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามีแบงค์นะครับที่ถูกผลิตเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือแบงค์ยี่สิบบาทนะครับของรัชกาลที่เก้าที่ด้านหลังนะครับ วงการนักสะสมนะครับเขาเรียกกันว่าแบงค์ยี่สิบบาททรงพระเยาว์นั่นเอง เพราะว่านะครับ อ่า พระบรมฉายาธิสลักษณ์นะครับของ ภาพนะครับที่ปรากฏอยู่บนแบงค์นะครับ นั่นก็คือเป็นแบงค์ที่ รัชกาลที่เก้านะครับยัง อยู่ในวัยเด็กอยู่นะครับ จึงทำให้ นักสะสมนะครับเขาเรียกกันว่าแบงค์ยี่สิบบาทพระเยาว์นะครับ แบงค์นี้นะครับมีมูลค่าแล้วก็มีราคาทางการตลาดแล้วนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี เดี๋ยวนะครับจะมีจุดสังเกตให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับได้ติดตามรับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกับเราได้เลยนะครับ ผมก็นะครับ อย่างที่ เพื่อนๆ เอฟ ซี รู้นะครับว่าไม่ใช่ธนบัตรทุกแบงค์หรือว่าทุกใบนะครับที่มันมีราคาซื้อขายในวงการนะครับในตลาดนะครับ สภาพยับยับเยินเยินแบบนี้นะครับ ไม่มีราคาเล่นกันแน่นอนนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าใครที่มีนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าท่านใดที่มีแบบตามที่ ผมจะอธิบายดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าเป็นแบงค์สภาพเก่าๆยับยับเยินๆแบบของผมเนี่ยเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับสามารถเก็บสะสมหรือนำไปใช้จ่ายแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับ เพราะว่านะครับยังไม่มีมูลค่าแล้วก็ไม่มีราคานะครับ แต่ถ้าท่านใดที่ไปเจอเหรียญที่อาแบงค์ที่มีลักษณะดังต่อไปนี้นะครับ นั่นก็คือแบงค์ตัวอย่างนะครับ ที่ด้านหน้านะครับของรัชกาลที่เก้านะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าจะมีคำว่าตัวอย่างนะครับ แล้วก็เลขตองอยู่ประมาณอ่าเจ็ดตัวด้วยกันเลยนะครับ ซึ่งแบงค์ตัวอย่างเนี่ย อาจจะพบได้นะครับ ได้ทั่วๆไปเลยได้ไม่เยอะนะครับแต่ก็เป็นแบงค์ที่หาได้ยากนะครับ เพราะว่านักสะสมในส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาเจอกันเนี่ยเขาก็จะเริ่มเก็บสะสมแบงค์ อ่าแบบนี้แบงค์ที่เป็นเลขสวยกันส่วนใหญ่นะครับ เก็บไว้เยอะเลยนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าใครที่มีและต้องการจะแบ่งมาให้กับทางช่อง Coins Channel ของเรานะครับ รับซื้อเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับสำหรับแบงค์นี้นะครับ นะครับสำหรับแบงค์ที่ด้านหลังเป็นพยาวแบบนี้นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ ถ้าใครที่มี นะครับ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องของแบงค์เนี่ยมันมีแบงค์ที่สามารถจะขายได้อีกเป็นอ่าเรียกว่าหลายร้อยหลายสิบแบบเลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับจึงขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ติดตามรับชมคลิปต่อไปนะครับในอนาคตนะครับ เพื่อที่จะได้นะครับ รับชมข้อมูลข่าวสารกับทางช่องเรานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านใดที่มีก็ติดต่อเราเข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับเดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปเรามาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ